รายงานสถานการณ์วันนี้หน่อยครับคุณอาชีครับวันนี้วันอะไรครับ
วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาสองพันห้าร้อย หกสิบห้า
หกสิบห้า
วันแรงงานแห่งชาติแน่นเอียด
<laughs> วันนี้ รถติดไม่ต่างจากสงสงกรานต์เลยครับ
สงกรานต์ นี่อย่าเบรกเฉยๆเนี่ยปล่อยไหลเนี่ยปล่อยไหลปล่อยไหลเลยอะ
เดี๋ยวครับไหนครับ
ความหนาแน่นของรถนะฮะความหนาแน่นของตัวนะฮะพอๆกันเลยฮะ นิดเดียวครับ สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล ครับ ไปเรื่อย
ขณะนี้เวลาเที่ยงครึ่งครับ
เที่ยงครึ่งครับออกจากบ้านมา
คาดว่าเราจะถึงสิงห์บุรี
ฮอดหกโมง
หกโมงเย็นแน่ๆถ้ารถยังเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อย
ใช่ ของมาสายครับผมเมื่อเช้าฝนตกครับ เราไม่สามารถวิ่งรถตอนฝนตกได้ครับ
ๆทำไมครับ
น้ำคารั่วครับผม <laughs> น้ำสามารถเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ <laughs> แต่ก่อนครับซื้อรถเพื่ออยากจะเออหลบฝน
อืมมีคนบอกว่าโอ้ยดีเนี่ยคันนี้ขับรถก็อย่างน้อยคุ้มฟ้าคุ้มฝนได้
เออ เออความฝันความฝัน เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ กลางกระบาลเลยครับบางทีอะ <laughs> แฉะไปหมดแล้วครับขับรถโอ้ไม่มีความสุขครับ <laughs> น้ำขังครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะที่เจอกันแล้วแวะทักทายกันขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้พี่เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณพี่ด้วยนะคะน่าจะเป็นกระบะสีดำนะถ้าหนูจำไม่ผิดนะ เห็นที่ไหนทักกันด้วยนะทุกคน
แต่เราอาจจะไม่ได้เปิดกระจกทักทายกลับนะครับ
ใช่ทักทายไม่ได้นะครับ กรุณาเข้าใจด้วยไม่ได้หยิ่งนะครับผม
อืม
เพราะว่าถ้าเปิดไปแล้วกลัวกระจกมันหลุดดิครับ
<laughs>
คือ มันไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ครับรถมันขับได้แต่มันขับได้ดีนะ <laughs> เฮ้ยขับได้อยู่แค่แบบว่าอุปกรณ์น้อยชิ้นมันแบบ
เออ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่
ไม่สมบูรณ์
เราไม่ใช้บริการใหม่นะ
<laughs> อะไรเขาถามอะไร
เขาบอกว่าทำไมเราไม่ใช้ เอ็ม โฟร์
อ๋อ
อืม
<laughs> เดี๋ยวมาใช้บริการให้
<laughs>
นี่ครับคือคนที่
ช่วยเราใช่นะอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น่าจะใช่นะ ชุดตะกี้คือชุด น่าจะเป็น
อ่าทางหลวงใช่ทางหลวงเขาเรียกว่าชุดชุดแบบ
ทางหลวงเหรอ อืม
ดูแลในเรื่องของแบบอุบัติเหตุหรือว่ารถเสียบนทางด่วนอะไรอย่างเงี้ยหนูก็มันเรียกไม่ถูกอะเนาะ
อ่า อืม
เราเคยมีปัญหาครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้พี่เขาเนี่ยนะมาช่วยเมื่อกี้ขับรถผ่านแล้วเขาก็เห็นไงก็จำได้โบกมือ <laughs> เราก็เราก็มองเขาก็มองเลย <laughs> ใช่ว่าใช่หรือเปล่าอ่าสรุปเดินใช่
เออ เราก็ไม่แน่ใจว่าใช่ใช่คันเดียวกันหรือเปล่า อืม <laughs> เราฝากบอกพี่เขาว่าเดี๋ยวมาใช้บริการใหม่นะ
เดี๋ยวใช้บริการไหนนะ เพื่อนร่วมทาง ใช่ไหมวะสีฟ้าฟ้าแต่มันน่ากลัวแล้วเนี่ย แต่บ้านเขาก็เขียนแบบเขาก็บอกว่าเงินสดนะ
อืมเดี๋ยวเขียนอยู่เงินสดนะก็ใช่แหละ
อืม ใช่แหละหนูบอกแล้ววันนี้เขาไม่ให้หรอก เขาให้แค่ปีใหม่สงกรานต์
อืมวันนี้เสียเงินปกตินะจ๊ะวันแรงงาน
ใช่รถเลยติดขนาดนี้ไง ระยะห่างห้าเมตรรถกลัวรถติดโควิดแน่เลย
อืม
ไม่รู้ ขอบคุณค่ะ ถอยหลังอย่างเดียวเขามาตู้ผิด
มาผิดใช่ไหม โอเค ไม่ติดครับวันนี้ออกมาจากทางด่วนแล้วก็
ไม่ติดแล้ว
โล่งๆแล้ว มันติดแค่ จ่ายทางด่วน
ต้องด่านเก็บตังค์นี่แหละ
อืม
แค่ตรงนั้นเพราะว่าคนก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้ เอ็ม โฟร์ กันเยอะเนาะไอช่อง
อ่าใช่
เอ็มโฟร์ อะโล่งเลย
โล่ง
มันเป็นการแจ้งเตือนใช่ไหมคนที่ใช้ เอ็ม โฟร์ บอกหน่อยสิว่าแบบยังไงอะ
นั่นคืออะไร เอฟ โอ คืออะไร
เอ็ม โฟร์ คือการผ่านไปเลยแล้วเก็บตังค์ที่หลังอะ
เหรอ
เออ
ไม่ใช่แบบไป ที่เป็นบัตรเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมที่ว่าต้องเติมเงินอ่ะ
อันนั้นไม่ใช่นั่นมัน M Pass
อ่าเอ็มพาร์
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ทางด่วนไง
ครับ
แล้วก็ระบบจ่ายเราไม่ได้ใช้บ่อยอะเนาะ
พี่พี่ คนเมื่อกี้เขาก็ถามว่าทำไมไม่ใช้ เอ็ม โฟ เนาะ
ใช่ใช่เราก็เลยบอกยังไม่ได้ลงทะเบียนไม่รู้
เราก็เลยไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่ามันคืออะไรไม่รู้
โอ้ไม่รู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 ้ ผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สัตว์ตกผมไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้สัตว์ตก
เพลงอะไร
เธอต้องฟังแล้วนะเพลงมันเป็นเพลงของเด็กวัยรุ่น
เอ่อปูต้มเค็มรอบนี้ตัวเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ รอบในร้อยสามสิบ
โอ้ มีปลาทูกับปลาตะเพียน
ขอตั้งหน่อย
อืม โอ้ยขอตังเราอีกแล้ว
ตั้งอยู่กับเธอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดหลวงปู่ทวดนะครับอยุธยา ของกินเยอะมาก ของกินเยอะมากใช่ไหมอ้วน
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากแต่ยังไม่ได้อะไรเลย
อืม
เพราะว่า
มา
มาด้วย
อืม
ไม่ได้ ไม่ค่อยได้ซื้ออะไร ก็ซื้อไม่ได้
ซื้อไปดิ ก็ซื้อไปดีเหรอ
ก็หนูก็ซื้อเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ ฮะ หอยแครง
ครับได้แล้วครับสิ่งที่พี่วันอยากกิน
ได้เลยครับสิ่งที่พี่อยากกิน ไส้กรอกอีสาน
อีสานไป
เอาเปรี้ยวเอาเอาแบบไหน ไส้กรอกเปรี้ยวนะ
เอาลูกใหญ่ด้วย
ลูกใหญ่มีแบบเปรี้ยวไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ลองไหมเอาไปสักสองไม้ไหมคะ
เอาปะ กรอบ อืมเข้ากันเข้ากัน หนังไก่กับชาไทยโอ้ยเข้ากันเข้ากัน กินกับอะไรก็อร่อย อันนี้แบบ คือแบบอะไรวะ afternoon tea
อืม
หนังไก่ทอดกับชา
เอาจะเริ่มทีอ่ะ
afternoon tea จิบชายามบ่าย อันตอนอยู่อังกฤษก็อย่างเงี้ยแหละ
เหรอหนังไก่ทอดเนี่ยนะ
หนังไก่ทอด ตอนอยู่อังกฤษก็อย่างเงี้ยแหละ จิบชากับหนังไก่ทอด afternoon tea ที่บ้านก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม อันนี้มันคือเมนูอะไรอะครับ ดูน่ากินจัง
South East Hot Dog
South East Hot Dog มันคืออะไรอะครับ South East Hot Dog
ไส้กรอกอีสาน Afternoon tea คู่กับ หนังไก่แล้วก็ชา
South East Hot Dog เปิดชอบ อร่อยไหมล่ะ
ก็เปรี้ยวอยู่ <laughs> ได้พริกกระถินดองก็น่าจะดีขึ้น